อาโซ <laughs> พี่น้องเห็นอยู่บ่ทางรถไฟมาย่างเล่นจ้ะมื้อนี้ เห็นบ่ มาย่างเล่นอากาศดีจ้ะ พี่น้อง นี่ทางย่างทางย่างมาพี่น้อง ย่างไกลเลยจะประมาณ2 กิโลแหละจ้ะพี่น้อง2 หรือ 3 กิโลแหละ ย่างไปเรื่อยๆ อากาศดี ย่างหาเบิ่งผักเสียนนำพี่น้อง หามีผักเสียน นี่ก็ป่าพี่น้อง อันนี้ก็เขากำลังสิปลูกผักหรือปลูกหยังนั่นนี่พี่น้องดินตัวนี้ กว้างคักไงพวกสุดใจหูสุดตาเนาะพี่น้อง เขาก็เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังคือกันนั่นแหละพี่น้องเขาก็ปลูกรับ ปลูกรับที่เฮ็ดเป็นน้ำมันนั่นจ้ะพี่น้อง มีแต่ดอกฟันสิงโตข้างทางพี่น้อง นี่เห็นบ่ ดอกฟันสิงโต นี่พี่น้องงามงามดอกมันเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ นี่ นี่ดอก อยู่กับผักเสียนผักเสียนอยู่ข้างทางอันนี้พี่น้อง นี่ผักเสียนผักเสียนก็กำลังเกิดพี่น้อง แต่ว่าอยู่ข้างทางมันสุก นี่ นี่ผักเสียนอันนี้จ้ะพี่น้อง ดอกฟันสิงโตเห็นบ่พี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องสิพาพี่น้องเบิ่งเลาะ สิพาพี่น้องเลาะทุ่ง อันนี้มันก็สิคือผักติ้วอยู่บ่พี่น้องวันนี้ นี่ บ่คือผักมือที่เอาให้เบิ่งน่ะคือคักเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ผักเสียนอันนี้ก็ใหญ่แล้วพี่น้องนี่ นี่เห็นบ่ นี่ นี่จะผักเสียนผักเสี้ยนนะคะ นี่ แต่ว่าอยู่ข้างทางบ่เก็บพี่น้อง เขาพาหมาจูงหมาเหี่ยวใส่ อันยัง <laughs> เข้าไปเก็บในป่าอันนั้นอีกพี่น้อง นี่ที่คือผักติ้วนะพี่น้องถ่ายให้เบิ่งอีกก่อน พี่น้องว่าคือบ่คือคักเนาะ นี่ มันละคือผักติ้วอีหลีพี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆพาพี่น้อง บรรยากาศดีคักพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ แทบสิบ่มีรถแล่นเนาะพี่น้องบ่ว่าประเทศใดเนาะ โดนๆเฮามาย่างก็ได้พี่น้อง เด้เขาเจ้าเลี้ยงม้าพี่น้องเห็นบ่ ม้า ผู้ในไกลเดี๋ยวสิซูมให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ พี่น้องนี่จะผักตำแยอันนี้พี่น้อง เขียวชอุ่ม สิเริ่มหน้าร้อนก็สิเขียวชอุ่มไปนั่นนี่แหละพี่น้อง นี่สะพานนี่ก็มีแม่น้ำคือกันพี่น้อง นี่กับม้า Hier Foto นะ Hier Foto Hier
Video.
Hier Foto
Video.
Und hier
Video. Das ist nur Video.
พี่น้องก็ <laughs> มันมีหลายปุ่มต้องถามแฟนยังบ่ฮู้เรื่องปานใดได้พี่น้องตั้งแต่ซื้อไม้กันสั่นมาก็ได้ยัง อันนั้นอยู่ ยังบ่ทันได้ชินปานใดจ้ะ นี่พี่น้องเห็นบ่ เจ้าก็ขี่จักรยาน พี่น้อง ให้เบิ่งกกไม้กกตอก ให้ชมบรรยากาศ งามบ่โอ้ท้องฟ้าสีฟ้าเลยพี่น้องงามคัก สวยงามอีหลี ย่างขึ้นหม้อพี่น้องเอ้ย พยาโทเข้ามาเด้อกำลังถ่ายวิดีโอ โอ้ฮ้อนพี่น้องเอ้ย18 องศาเหมือนพี่น้อง18 องศา นี่ มองคนเขาย่างเขาก็ย่างเนาะพี่น้อง นี่ ฝรั่งเขาแฮงมักย่างพี่น้อง ร้อนพี่น้องโอ้ย โอ้ถอดเสื้อซะก่อน ฮ้อนฮ้อน Kannst du nimm kurz? Ich mach Video dann, ne? Kurz. เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องถอดเสื้อซะก่อน โอ้ยฮ้อนแห้ง ผักเสียนก็กำลังสิเกิดพี่น้อง ข้างทางนี่หลายๆจ้ะ มาเคี้ยวกระจีพี่น้อง เขาก็ถ่ายไปเรื่อยๆพี่น้องเขาขี่จักรยานมาอีกแล้วพี่น้อง ดอกผักสิงโต นี่พี่น้องเจ้าให้เบิ่งดอกผักสิงโต นี่งามงามนะพี่น้องดอกสีเหลืองนี่งามเนาะ นี่ นี่จ้ะ นี่ นี่งาม งามบ่พี่น้อง งามเนาะ ดอกอันนี้ไปต้ม ต้มกินที่ก็ได้พี่น้อง ต้มเป็นชาน้ำชาดื่ม จักผักหยังอันนี้ โอ้อันนี้บอกเขาว่าผักลืมผัวนะพี่น้องเป็นดง แม่นอยู่บ่ เออแม่นแม่นผักลืมผัว <laughs> โอ้อันนี้ผักเสียนพี่น้อง โอ้ยอย่าไปโทรเข้ามาเด้อเนาะพี่น้อง ตาเสียว่าปลึกกันเนาะ ว่าไปอุ่นเนาะ ป๊าด พุ่มผักเสียนข้างทางแห้งงามเลยพี่น้องเอ้ยมึงไง นี่พี่น้อง นี่ อันนี้พุ่มผักเสียนเด้อพี่น้องเด้อนี่อันนี้ก็ผักเสียน อันนี้ก็ผักเสียนเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ ปุ่มผักเสียน มันอยู่ข้างทาง โอ้ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย 18 องศา 18 องศา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจนย่าง จักสิย่างฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ถ่าย เพิ่งถ่าย วิดีโอได้9 นาทีแต่ย่างออกมาดนเลยพี่น้อง จนเมื่อยแหละ มื้อนี้หยุดงานจะบ่ได้ทำงานมื้ออื่นทำพี่น้อง เพราะว่ามื้อวานนี้ทำมื้อหยุดมื้ออื่นอีก ถ้าเราทำมื้อ Feiertag เราก็มีมื้อหยุด มื้อหยุดหลายมื้อพี่น้อง เบิ่งวิวธรรมชาติพี่น้องเห็นบ่ ขวามือนี่ก็สิเป็นสระว่ายน้ำพี่น้อง แต่ว่าเขาบ่เปิดดอกจ้ะถ้าสถานการณ์แบบนี้พี่น้อง โรคโควิดพี่บ้าพี่บอ ปกติน่ะไปหาน้องสาวแล้วจะไปหาน้องสาวก็บ่ได้ไปพี่น้องเขาห้ามออกจากบ้าน แต่ว่าเฮามาย่างเล่นภายในเมืองเฮาน่ะได้อยู่จ้ะ แต่ว่าถ้าไป เมืองอื่นย่านเขาปรับ ปรับก็ปรับแพงพี่น้องเห็นบ่ อันนี้สระว่ายน้ำจ้ะ นี่สระว่ายน้ำหน้าร้อนนี่คนอุ้ย คนปานอึ่งลงหนองพี่น้องนี่ ไฟบาท แต่หน้าหนาวบ่มีไผดอก หน้าหนาวเขาก็ปิดเนาะพี่น้อง ถ่ายไปเรื่อยๆให้พี่น้องเบิ่ง นี่อันนี้ก็คือดอกผักติ้วป่ะพี่น้องเนี่ย โอ้ย เริ่มเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เขาขี่จักรยานมาหลายหลายพี่น้อง หลบเขาสะก่อนเขามาหลายคนพี่น้อง ปาดหมาตัวใหญ่แท้พี่น้องมันนี่ Diese auch kann essen, diese ผัก เออ เห็นเขาเจ้าเก็บกินยอดอันนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย แดดพี่น้องเอ้ยย่างตอน 11 โมง Wie viel Uhr jetzt?
Keine Ahnung.
11 Uhr เบิ่งนาฬิกาซะก่อนพี่น้อง โอ้ยบ่ายโมงเลยตัวบ่ายโมง
Zwei.
บ่ายโมง 20พี่น้อง สภาพมันร้อนนั่นแหล้ว อันนี้ก็เป็นสปอร์ตพี่น้อง Fitness studio บ้านคือบ้านเฮานั่นแหละจ้ะ ป้าสิให้เบิ่งผักเสี้ยนพุ่มนี่เด้อพี่น้องเบิ่งว่ามันงามส่ำใด นี่เห็นบ่ อันนี้ผักเสี้ยนเด้อจ้ะนี่ นี่งามคัก นี่ งามงามพี่น้อง แต่ว่าข้างทาง กำลังเกิดก็หลายพี่น้อง นี่แม่นเบิดนี่ นี่อีกพุ่มหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ นี่ นี่แม่นเบิดนี่ แต่ว่ามันข้างทางพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยเต็มเลยพุ่นน่ะเห็นบ่ นี่เดี๋ยวสุดท้ายให้พี่น้องเบิ่งแม่นเบิดนี่พี่น้อง นี่นี่ นี่แม่นเบิดนี่ผักเสี้ยนผักเสี้ยน นี่ กำลังขึ้นพี่น้อง นี่ นี่เห็นบ่จ๊ะ นี่ ผักเสี้ยนพี่น้องเอ้ย อุ้ยไม้เขาตัดไม้วะนี่เนี่ยพี่น้องเป็นดงอยู่ นี่ พูนเข้าไปข้างในอีกพี่น้องพูน พูนสุดแถวเลย นี่แม่นเบิดผักเสี้ยนจ้ะ ตาพี่น้องเห็นบ่ นี่ นี่ก็ผักเสียน โอ้ยผักเสียนผักเสียน ผักเสียนแม่นเบิดจ้ะพี่น้อง ถ้าเม็ดมันเกิดมันแห้งเกิดไป ถ้ามันแก่นะเม็ดมันกระจายมันแห้งเกิดไปทั่วพี่น้องผักอันนี้นะ มันเกิดทุกปี ก็แปลกเนาะมันทนหนาวได้ บัดผักกระถินเฮา ย้ายมานอกบ้านมันคือตายผักกระถิน ผักกระถินพี่ใหม่ปลูก ผักกระถินพี่ใหม่ปลูก3ต้นพี่น้อง แต่ก็ตาย ไปพี่น้องตาลายเลยแหละ ไปเรื่อยๆ ข้อแห้งแหละ มื้อนี้สิเฮ็ดกับข้าวกินหยังเด้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีหยังกินน้อมื้อนี้ พี่ไหมจักสิเฮ็ดหยังกินพี่น้องมื้อนี้ ว่าสิย่างกุ้งกินเดี๋ยวมื้อฮอดเฮือนซะก่อน เดี๋ยวสิลงคลิปอีก โอ้ยผักเสียนพี่น้องเอ้ย ผักเสียน พี่น้อง ผักเสียนกับ ยอดตำแย่อยู่นำกันพี่น้อง มันหลดจากอันไหนแม่นผักเสียนจากอันไหนยอดตำแย่ หลายคัก <coughs> โอ้ยเบิ่งดอกไม้พี่น้อง ถ่ายดอกไม้ให้เบิ่ง Bisschen Blumen gucken นะชัด โอ้พี่น้องเป็นตาเฮ็ดเขียงซอยจุเท่านี้พี่น้องเขาตัดต้นไม้นี่ <laughs> ว้าดนี่เดี๋ยวผักเสียนพี่น้อง นี่นี่ ต้นบากใหญ่ นั่นอีกจ้ะแม่นเบิดนะ ปาดพี่น้อง ใหญ่อีหลีมึงเนี่ย นี่ผักเสียน นี่ก็กำลังขึ้นพี่น้องนี่ผักเสียนเบิด นี่ ผักเสียน ผักเสียนผักเสียน Wo kann rein? Ich kann gehe hier rein.
Geh nicht.
Hier? Hier Sau oder was kann hier? Kann hier gehen?
Du, die kommst du gleich, bitte gleich nach.
เดี๋ยวสิไปเบิ่งดอกไม้ให้เบิ่งพี่น้อง
Digga, ich schwör, ich bitte gleich nach.
สิถ่ายดอกไม้ให้เบิ่งอันนี้เขาปลูกขายเด้อพี่น้องอันนี้ เขาปลูกขาย นี่ถ่ายให้ โอ้พอดีมาพอพี่น้องงามงามเนาะ พอดีมาถ่ายดอกไม้ ให้พี่น้องเบิ่งงามบ่พี่น้องนี่ งามบ่ Schön. Guten Tag. Schön, ne?
Ja.
โอ้ สวยพี่น้อง งามบ่ งามบ่พี่น้อง งามงามโอ้ย พี่น้องเอ้ย ทิวลิป เขาเอิ้นทิวลิปพี่น้องถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเขาปลูกขายพี่น้อง เดี๋ยวพี่ไม่สิถ่ายให้เบิ่งโอ้ยย่างในกลางสวนทิวลิปเลยพี่น้อง <coughs> โอ้สาผมแล้วย่างออกมาอยากเป็นหวัดพี่น้อง เดี๋ยวมาเส้นสีชมพูแบบนี้พี่น้อง นี่พี่ไม่สิย่างเลาะให้เบิ่งงามบ่พี่น้อง งามบ่โอ้งามเนาะพี่น้องเนาะสวยงามอีหลีงามบ่พี่น้อง โอ้ย มักเด้ดอกไม้นี่พี่น้องเอ้ย มักคักจะแม่นงามอันเดแถวนี้ก็กำลังสิเกิดพี่น้องเห็นบ่นี่เขากำลังปลูก ดอกทิวลิปจ้ะพี่น้อง ดอกทิวลิป สวยสวยนี่กำลังบาน งามอีหลีพี่น้อง เขาขายดอกเท่าไหร่อันนี้นี่กำลังออกนี่ตัวนี้กำลังน้อยๆนี่พี่น้องเห็นบ่นี่แล้วก็ตัวนี้อีกพี่น้องนี่สวนตัวนี้กำลังน้อยๆกำลังเกิดเห็นบ่นี่พี่น้องกำลังสิบาน นี่เห็นบ่จ้านี่นี่กำลังบาน